เอาล่ะโอเคนะครับกลับมากับผม Lafaello Hardcore Channel นะครับตอนนี้กำลังกิน มาม่าอย่างอร่อยเลยก่อนอื่นเลยต้องขอแจ้งมานิดนึงนะครับคือก่อนหน้านี้ผม cast อันนี้เสร็จไปแล้วนะแต่บังเอิญเกิดอุบัติเหตุขึ้นเกมค้างแล้วไฟล์ก็เสียกรรมก็เลยต้องมานั่ง cast ใหม่หมดเลยเหนื่อยใจกับตัว เอง
Sir, I think you need to see this.
ถ้าสรุปเนื้อเรื่อง ย่อๆโง่ๆให้
Sir, you really need to see this.
เลยแล้วกัน ก็ตอนนี้เนี่ย
What?
หัวหน้าเก่าของเราเนี่ยคือพี่อ้วนที่มีมือเป็นหุ่นยนต์คนนี้เนี่ย
It's a gift. From an old connection. It's been off the grid for a couple of years now.
ก็ยังแบบตามหาตัว วิกตอเรียอยู่แล้วก็ได้รับ
Codename Birdie.
<laughs> We codenamed the guy Birdie.
ของมา จากเบอร์ดี้นะ
No wonder he went off the grid.
มั้ง เบอร์ดี้หรือว่าเด็กเต้จำไม่ได้แล้ว แล้วก็ทุกคนก็ระแวงของที่เขาส่งมาก็เลยเอามาเปิดในห้องห้องนี้ ซึ่งในห้องก็จะประมาณว่า เปิดออกมา เปิดออกมา เปิดออกมาแล้วได้นี่ออกมาครับ ได้กระดาษงูหนึ่งใบ
47.
เหมือนกับว่าเบอร์ดี้เนี่ยจะแจ้งข่าวเกี่ยวกับที่อยู่ของ A47 หรือว่า
Give the Birdman what he wants.
การเคลื่อนไหว ของเอเย่น47 ให้กับ พี่อ้วนคนนี้รู้นะครับ
Find 47 at any cost.
น่าจะประมาณนี้นะถ้าผมจำไม่ผิด ท่านะท่าผมไม่แน่ใจเลยทั้งนั้นตอนนี้ โอ้ตายจริง อุปกรณ์สำคัญที่สุดในการ cast เกมของผมก็ น้ำ1แกลลอนหมดแล้วเหลือแต่น้ำในขัน ขอกินน้ำในขันก่อนแล้วกันนะครับ กินล้างปากก่อน cast เกม <coughs> เอาล่ะ ตอนนี้เศษอาหารแล้วก็เศษของกินทุกอย่างออกจากปากผมไปหมดแล้ว ผมพร้อมที่จะ cast เกมอย่างเต็มที่แล้ว ทั้งหมดเป็นเพียงแค่การแสดงครับ โปรดเชื่อเราด้วย ปืนคู่นี้ก็แน่นอนครับ เป็นปืนของเอเย่น47 เรา อยากได้คืนน่ะ มันเป็นของฉัน ปืนนี้มันไม่ได้มีไว้ขายนะ น้องชาย
They're mine.
มันเป็นของผม ไม่ ตอนนี้มันเป็นของฉัน
I could just take them.
งั้นฉันก็จะเอามันไปเลย โดยที่ไม่บอกคุณ หน้าตาคุณดูไม่ใช่ขี้ขโมยนี่
It wouldn't be stealing.
แต่ผมอาจจะมันไปเงียบๆก็ได้นะ ผมพูดจริงๆนะเนี่ย เฮ้ย อยากได้ขนาดนี้เลยเหรอ มันจะบอกนายง่ายๆเลยก็แล้วกัน ถ้านายอยากได้ปืนนี้จริงๆ แล้วก็ นายไปแข่งยิงปืนกับลูกสาวฉันสิ และหากว่านายชนะลูกสาวฉันได้ ฉันอาจจะขายปืนนี้ให้นายก็เป็นได้อะนะ
Depends on the girl.
ลูกสาวคุณเหรอ ผู้หญิงเซ็กซี่คนข้างหลังนั่นไงล่ะ ถือปืนม่วงๆนั่นอยู่อะคนนั้นแหละลูกสาวฉัน ไปแข่งยิงปืนกับลูกสาวฉันสิ ชนะได้ฉันจะขายให้นะ ตอนนี้ฉันมีธุระนิดหน่อยต้องไปสูบบุหรี่ ขอตัวละ โอ้ลุงรูคอเป็นรูพุนขนาดนั้นจะสูบบุหรี่อีกเหรอ เฮ้ยนึงสาวฉันควรจะทำอะไรกับเธอดี
I don't like this.
โอ้แต่หน้านี่ก็เริ่มแก่แล้วนะ ไม่ดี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  เราควรจะทำอะไรกับลูกสาวเขาดียิงลูกสาวก็ทิ้งดีไหม เดี๋ยวว่า let it go ดี ปล่อยมันไปอย่างที่เป็นครับหยิบปืนขึ้นมาหนึ่งกระบอกแล้วฆ่าทุกคนที่อยู่ที่นี่แล้วก็จบภารกิจเลย แต่ทำแบบนั้นมันจะดูโหดร้ายเกินไปสินะ แล้วก็ที่นี่มันร้านขายปืนด้วยทุกคนที่อยู่ที่นี่ถือว่าเป็นศัตรูของเราหมดครับเพราะเขาใช้ปืนเป็น แต่ AK47 เราชอบรังแกคนไม่มีทางสู้
Nice to see you.
อ้าว ไอ้โลนไปดูได้ไฟมันดับอ่ะ เอ้ยขี้เกียจวะ เดี๋ยวพี่รั้วเขาตะโกนด่ากลับมาครับว่าหัวมึงก็ไม่มีขนสักเส้นเหมือนกันนั่นแหละหัวมึงก็โล้นเอาง่ายๆพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่ห้ามคนบุคคลภายนอกเข้ามาแล้วนะครับเรากำลังเนียนๆอยู่ เราจะไม่พูดอะไรมากครับเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงสิ่งที่ผมทำอยู่ตอนนี้นี่คือผมไม่ไปแข่งยิงปืนกับลูกสาวของเจ้าของร้านนะครับผมจะพยายามเอาปืนไปดื้อๆเลย อย่าลืมนะครับทั้งหมดนี่ไม่ใช่การขโมยครับมันเป็นปืนของผมอยู่แล้วผมก็แค่มาเอาคืนเท่านั้นเองแต่ว่ามาเอาคืนไปโดยไม่บอกเจ้าของร้านนะครับเราก็จะเก็บหลักฐานแล้วก็ส่วนสมุดที่อยู่บนโต๊ะเมื่อกี้เป็นรหัส security guard นะครับ security เราจะเล่นแบบนี้แบบจบเร็วนิดนึงนะครับเพราะว่า ช่วงหลังเนี่ยผมรู้สึกว่า พักผ่อนน้อยมาก cast เกมก็ไม่ค่อยจะมีแรง cast ด้วยไม่รู้เป็นไร cast ได้แป๊บๆก็หมดสภาพแล้วอุบัติเหตุขึ้น นะครับ เฮ้ยตายแล้วผมลืมหยิบของมาปา เอาล่ะโอเคครับเมื่อกี้นี้เกิดเหตุอุบัติเหตุนิดนึงครับเพราะฉะนั้น ผมเลยจำเป็นต้อง skip นิดหน่อยอุ้ย คือเมื่อกี้เนี่ยผมลืมหยิบของมาครับจริงๆมันต้องมีไออุปกรณ์ชิ้นหนึ่งนะครับเพื่อไว้ใช้โยนเพื่อเบนความสนใจ ของผู้ดูแลนะครับแล้วไม่ก็ร้อยผู้ดูแลเดินไป นะครับ นะอย่าขอร้องละกูไหว้ละอย่าให้กูต้อง skip อีกเลย มารอดแล้วเว้ยรอดแล้วเว้ยเมื่อกี้นี้แม่งเกิดเหตุอุบัติเหตุขึ้นรอบนี้ไม่เกิดแล้วเว้ยโอเค ผมไม่มีใครเข้ามาที่นี่แล้วนะตรงนี้นี่เป็น อะไรดีล่ะ เป็นห้องทำงานของเจ้าของร้านนะครับเพราะฉะนั้นวันดีคืนดีมันจะแบบเมื่อกี้ได้คือเจ้าของร้านเดินเข้ามาทำงานในนี้นะครับ แล้วก็ไอ้เบื้องหน้าห้องนี้มันจะยืนไม่ไปไหนเลยแต่รอบนี้นี่โชคดีกว่ารอบเมื่อกี้นิดหน่อยคือเจ้าของร้านเพิ่งเดินออกไปจะจะเลยจะจะตาแบบเห็นด้วยตาเนื้อเลยนะครับส่วนไอ้ อะไรนะ ไอ้คนเฝ้าประตูก็เดินออกมาหน่อยนึงทำให้ผมปาของเพื่อเบนความสนใจมันได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วคุณตำรวจคุณทำอะไรเนี่ย น้อยิงเป็ด
You hear old Lenny's back?
อยากยิงด้วยอ่ะแต่ไม่ดีครับไม่ดีไม่ดีไม่ ดี
Quiet without that cowpie.
เราจะไปโดยไม่ฆ่าใครครับผมสัญญากับทุกคนไว้แล้วไม่รู้สัญญาไว้ตอนไหนแต่อยากพูด ว่าผมจะไม่ฆ่าคนครับวันนี้ผมจะเป็นคนดีสักครั้งหนึ่งจะเป็นคนดีแบบดีจริงๆเลยวันนี้ปกตินี่ต้องฆ่าคนนะครับต่อคลิปแต่วันนี้จะไม่ทำครับเราจะเป็นคนดีมาก ปืนของฉัน ของรักของข้า ของของข้า ของข้าคนเดียว ข้าไม่ให้ใคร ของข้า เฮ้ยนี่มัน เรามีศัตรูคนเดียวกัน ตอนนี้ก็ฟันธงได้แล้วทีนะว่าเบอร์ดี้เนี่ยเล่นหลายหน้าแล้วเบอร์ดี้ส่งข่าวของเราให้กับนายเก่าของเราแล้วก็ส่งข่าวของเด็กเตอร์ให้กับเรา เป็นอย่างนี้นี่เองเบอร์ดี้ แกนี่มันช่างร้ายกาจเหลือเกิน ฉันควรจะควักปืนออกมานะ ยิง ได้ใครสักคนหนึ่งดีไหม อ่ะไม่ก็ไม่อ่ะวันนี้จะเป็นคนดีสักทีแล้วกันปกติต่อทุกคลิปต้องมีการฆ่าครับวันนี้เราจะ let it go โอเคครับด่านนี้ก็จบกันไปแบบง่ายๆครับโดยที่ผม fail ไปรอบนึงครับยอมสารภาพเลย fail ไปรอบนึงย้ำอีกทีนึง <coughs> ก่อนที่จะเล่นจบนะครับก็โอเคครับเอาไว้ to be continue เจอกัน part หน้าแล้วกันนะครับบ๊ายบาย